โอวัลตินสูตรน้ำตาลน้อยกว่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆ มาจิคลีนน้ำยาทำความสะอาดพื้น Divided คนไม่ยอมเกมสัปดาห์นี้ กับแก๊งสี่หนุ่มที่ดูท่าจะคว้าน้ำเหลว
กรุงเทพกาญจนบุรีกระบี่
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะ
เราคิดไม่ออก
มีภาคไหนยังไม่มีไหม
ไปสี่ไปสี่ อะไรอีกอะกำแพงเพชร เราลืมนึกถึงกำแพงเพชร
ไม่น่าจะพลาดเลย
จริงๆ เวลาเมื่อกี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ ยังมีเวลาคิดต่อหรือว่าจะใช้เทคนิคการเผื่ออีกจังหวัดหนึ่งการพลาดก็ได้ แต่ตอนนี้เงินสะสมของคุณลดลงมาเหลือ 11,460 บาทครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เงินสะสมเพิ่มได้
ค่ะ
แต่ต้องไม่ผิด
มาค่ะ
คิดให้รอบคอบอีกหน่อย มากกว่านี้
มาดูกันต่อเลยว่าพวกเขาจะกู้สถานการณ์กลับมาได้หรือไม่
นี่คือ 20,000 ข้อสุดท้ายคำถามข้อที่ 4 ถามว่า ในเพลง ห่อหมกฮวก ฮวก คืออะไร A แมงกุจี B ลูกออส C ไข่มดแดง 100 วินาทีเริ่มครับ
ชัวร์ครับลูกออส
ลูกออสอย่างเดียวค่ะ
เอากดเอาเอากดเอา
กดแล้ว ใครเทคโอเวอร์
แข
โอเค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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถือว่าแขช่วยทีมไปได้หลายวิเอางี้ดีกว่าหลายวิหลายวิ
ดีค่ะดีค่ะ
ใช้อย่างเร็วเลยข้อนี้ เร็วเกิน
ไม่น่ากดเลยนะ เพราะว่าจริงๆมันง่ายมาก น่าจะไว้ใช้ข้ออื่นมากกว่านะ ผมว่าข้อนี้
พอไม่ให้ไปการพูดคุยกันเสียเวลาเสียดายเงินลดไป
ไม่เป็นไรบางทีไม่ได้ใช้เลยจนตกรอบ คุณกด B และคุณกด Take over ทุกคนจะต้องตอบ B เหมือนคุณเจมส์จะต้องถูกขึ้นตัว B โอเค
ทุกคนตอบเหมือนกัน
โอเค คำตอบของคุณนะครับ ถ้าถูกจะขึ้นไป 35,110 บาท เห็นไหมกลับมา 30,000 อีกแล้ว ขออย่างเดียวอย่าผิด ถ้าผิดจะลงมาเหลือ 5,730 และคำตอบว่าเพลงห่อหมกฮวกฮวกคือลูกออสข้อ B เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
นี่เราจะไม่หันไปยินดีกับเพื่อนเลย
แทนที่จะไปดีใจกับพวกเดียวกันหันไปหาแต่คะแนนเสียง
ไม่
ไอ้พวกนั้นไม่ได้โหวตแกออกนี่
นานๆตอบถูกทีก็ต้องมั่นหน้าหน่อยพี่ดู
โอเคฮวกคือลูกออสเป็นเขาเรียกอะไรวัตถุดิบในการปรุงอาหารชนิดหนึ่งของคนอีสานนะครับก็ถูกต้องไปและตอนนี้เงินสะสมของคุณก็ขึ้นมาเป็น 30,510 บาทครับ ถือเป็นการผ่านพ้นคำถามในรอบที่ 1 ไปได้ไม่สวยงามนักเพราะว่าผิดไปแล้ว 1 ข้อ
เทคโอเวอร์ไปด้วย
ในรอบที่ 2 มีคำถาม 3 ข้อข้อละ 50,000 โอกาสในการเก็บเงินจะได้เยอะมาก ขุดความรู้ออกมาให้ดีที่สุดอย่าผิดเลยนะครับอันนี้ข้อละ 50,000 คำตอบต้องมี 2 ข้อคำถาม มูลค่า 50,000 บาทคำถามข้อที่ 5 ครับ พระพุทธรูป 2 องค์ใดต่อไปนี้อยู่ในตำนาน พระพุทธรูปสามพี่น้อง A หลวงพ่อวัดบ้านแหลม B หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน C หลวงพ่อเพชร100 วินาทีเริ่มครับ
A กับ B ครับข้อนี้ผมมั่นใจ
หลวงพ่อโต
A กับ B ครับคือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมและหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน
เหรอ
ตามหลักจริงๆจะมีทั้งหมด3รูปที่ลอยน้ำมา
แล้วครับ
หนึ่งในสองอันสองที่มีแน่คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมและหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในคือ A
ผมว่าหลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ในอ่ะ
กับ B
ใช่เรารู้จักแต่หลวงพ่อโต
เดี๋ยวก่อน
ได้ยินสองอันนี้ A กับ B เหมือนกัน
ใช่
หลวงพ่อโตมี B แน่
ผมว่า A กับ B นะ
A กับ B
เหรอ
ยังไงครับตอนนี้มี A C คุณบอสยังไม่ตรงครับ
ติงลี่มั่นใจไหม
ผมมั่นใจมาก
คุณบอสยังไม่
ผมมั่นใจมากมั่นใจ
ตรง
เสียเวลา
คุณบอส
A B ครับผมชัวร์ผมชัวร์คุณกดเลย A กับ B
วางครับ
มาค่ะ
โอเคมีคุณบอสยังลังเลคุณบอสคุณลังเล
ถูกครับ
รู้จักบางองค์ใช่ไหม
รู้จักครับรู้จักแต่ว่าหลวงพ่อบ้านแหลมผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันจะอยู่ไปทาง
อยู่สมุทรสงครามเพชรบุรี
โอ้โอเค
แถบๆนั้น
ไงเราไม่อะไรเรามีติงลี่เรารู้สึกว่าอุ่นใจ
กี่เปอร์เซ็นต์คุณติงลี่
ผมมั่นใจเกินร้อย
เกินร้อยเลย
ครับเพราะคนนี้
เกินร้อยเลยเงินสะสม 30,510 บาทนะครับถ้าหากถูกจะขึ้นเป็น 62,060 บาท แต่ถ้าผิดจะเหลือ 15,255 บาทเขาตอบว่า A กับ B นะครับเป็นคำตอบที่
ถูกครับ ถูกครับ
ติงลี่เก่ง
ใช่
ติงลี่เก่งม
องค์ไหนคุณรู้จักมากสุดคุณติงลี่
เคยไปทั้งสองวัดนะครับ จริงๆมีอีกองค์นึงคือหลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปสามพี่น้องที่ลอยน้ำมาใช่
ตำนานก็คือเป็น3องค์ที่ลอยตามน้ำมาเป็น3พี่น้องแล้วมาขึ้นที่จังหวัดต่างๆกันนะครับก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนี่ย ชื่อวัดเพชรสมุทรวรวิหาร จังหวัด
สมุทรสงคราม
แม่รู้จริงสมุทรสงครามอีกองค์คือหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัด
สมุทรปรา
การและแน่นอนเราต้องรู้จักเป็นอย่างดีหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราครับเงินสะสมของทีมนี้ขึ้นไปเป็น 62,060 บาทแล้ว
เรื่องของวัดอะผมตอบได้ข้อนี้เป็นไงล่ะเครดิตผมล้วน
ๆผมเป็นพระเอกในข้อหน้าก็ได้
ยังไง
รู้สึก ไม่ค่อยสบายใจอะค่ะพี่
ทำไมไม่สบายใจเรื่องอะไรมีอะไรบอกกันมาดิเพื่อนกัน
เหมือนว่าสักพักเนี่ยเล่นไปจะโดนโหวตออกไงก็ไม่รู้
แม่ใจเย็นกันก่อนครับคุณรัศมีแข ยังเหลืออีกตั้ง2ข้อก่อนที่จะถึงการโหวตยังไงรีบทำคะแนนให้ทีม
ตอนนี้มี A กับ C ตอนนี้กำลังยังไม่ได้กดครับ
นี่รู้ฉันรู้
ถ้าผิดนะเอ้ย
ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด